เนี่ยหัวตอกเนี่ย ถ้าเป็นยาบ้าเนี่ยเขาซื้อเครื่องอันนี้เป็นเครื่อง500 ต้น เสียเวลาไปเลย นะ เวลาสมมติว่า เราปลูกแล้วเนี่ยเราเก็บไป เก็บจากต้น เก็บหมดเลยเหลือยอดแล้วก็ตัดยอดแล้วมาเสียบอย่างนี้ นะครับเสียบแล้วเป็นต้นใหม่ขึ้นมา เดือนกว่าก็ออกดอก แล้วก็มีเมล็ดไปไหนเองไม่เสร็จ ไม่ได้ใส่ ปลอดภัยแล้วก็ไว้บอกก่อน การดำเนินการให้ไปตามกฎหมาย ในส่วนของฟ้าทะลายโจร ผง ตรงนี้เราก็จะ แจกจ่ายนะครับแจกจ่าย ไป ในส่วนของที่เราสามารถดำเนินการได้
จะต้องทำยังไงให้มันนอกไปอย่างไรก็หน่วยงานของรัฐวันนี้กระทรวงยุติธรรมในฐานะที่เรา ลง
แล้วก็เภสัชกรนะครับมีการดูแลในการให้มาต่างๆนอกจากนี้นะครับ
เห็นเป็นประโยชน์ว่าได้ช่วยสังคมในภาวะวิกฤตโควิด ก็เลยมอบให้ถึง 600 กิโลกรัมนะครับในวันนี้ซึ่งเป็นวันนี้ต้องยอมรับว่าผงฟ้าทะลายโจรหายาก นะครับ แล้วก็สิ่งที่รัฐมนตรีกำลังผลักดันนโยบายนี้เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ ในส่วนผมที่ดูแลเรื่องเครือข่ายภาคประชาชนของกระทรวง
เคารพรักทั้งหลายวันนี้ ปปส. กำลังจะผลิต ฟ้าทะลายโจร